สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับป้าแมงอีกเช่นเคยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มาเดินดูนาปรังนาแซงนะคะ เลาะไฮเลาะหน้าคือเก่าค่ะ ตอนนี้ป้าแมงกำลังอัปเดต ข้าวนาปรังของป้าแมงช่วงนี้นะคะกำลังเริ่ม ออกรวงนะคะ เริ่มออกรวงแล้วนะคะ ยังไม่ออกทั้งหมดนะคะ แต่ก็เริ่มออกรวงแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ที่ท่านได้ยินเสียงเครื่องตัดไม้นั่นนะคะ ก็คือ เขา พ่อค้าที่เขาซื้อต้นยูคานะคะ เขามาซื้อของป้าแมงค่ะป้าแมงก็ขายเขาเขากำลังตัดอยู่ก็เลยเสียงดังนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ อันนี้ก็ป้าแมงก็อัปเดตข้าวนะคะ ก็เริ่มออกรวงแล้วนะคะ ค่ะ ก็ความหวังของ ชาวนานะคะ เกษตรกรผู้ทำนาปลูกข้าวนะคะ เมื่อเห็นข้าวออกรวงก็ดีใจมองเห็น ความสำเร็จนะคะ มันเป็นความหวังนะคะ ถ้าข้าวงามได้ผลผลิตดี ราคาข้าวก็สูง เป็นที่น่าพอใจของเกษตรกรก็จะดีนะคะ ก็วันนี้ป้าแมงก็มาอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ว่าข้าว ตอนนี้นะคะของป้าแมงนะคะ ข้าวนาปรังก็เริ่มออกรวงแล้วนะคะ เห็นไหมคะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อัปเดตข้าวค่ะ คลิปไม่ยาว ก็ถ้าหากยาวมากกว่านี้ <laughs> ก็เกรงใจท่านผู้ชมนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชม ก็ เดี๋ยวป้าแมงก็คงจะต้องอัปเดตให้ ชมกันเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ข้าวนาปรังเพิ่งจะเริ่มออกนะคะ ยังไม่ได้ออกรวงเต็มทุกต้นนะคะ ยังไม่ได้ออกเต็มที่นะคะ ป้าแมงก็จะ มาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ป้าแมงก็ขออนุญาตจบ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ